อืม
ความสุขของเธอ ความสุขของคุณศูนย์
อืม
ขันเถิดนาง
โคตรหลาย
กับสวนผัก โอ้แม่งลง
เพื่อนๆจ้าคนนี้น่ะ สาวสวยคนนี้นะอายุแปดสิบห้าปีนะคะ วันนี้คนสวยก็จะมาอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะน้องดา
สวน
เออทำผักอ่าช้ำผักจ้ะพี่น้องจ้า ช้ำผักจ้ะพี่น้องช้ำผักไว้เบิดอันซุ้มนี่นี่ง่ายเบิดแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าอันนี้ก็ฟิล์ม
แปดสิบหก
เอออันนี้ก็
แปดสิบหกกับหกเดือน
แปดสิบหกแล้วพระท่านโอ้ย อันนี้ก็ฝีมือ
ไปตรวจหมอน่ะ
คุณยายคนสวย
อืมอันนี้ก็ฝีมือคุณยายคนสวยเบิดจ้ะพี่น้องจ้า แม่นเบิดเด็กจังดาจังมาเคยว่าผักกาดอีผักกาดอีพ่ออีแม่ผู้ขาบ่เคยเห็นต้นใหญ่ต้นโตปานนี้ ดูสิคะฝีมือน่ะ ฝีมือคนสวยแปดสิบหกปีกับหกเดือนประสานพี่น้องรายงานตัวน่ะ ดูปากนางสิดูปากนางปากเดินน่ะปากดูดูนะดูนะสวยว่าละจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละ
สาวเวียดนามบอก
อืมสาวสวยคนนี้นะอีแม่ค่อยนะ ปลูกผักนะพี่น้องหมูละผักอีตูนาง อ่าหูจังไข่กับอื้อพุนะพุนะยกนิ้วอีกตั้งหากพี่น้องจ้า นะ มาดิกัดติกาสิบงพักไว้จ้ะพี่น้องจ้าสิบงพักไว้อีกอีกสุดหนาว่าสั้นสุดนี่ก็เสีย กินปีไม้ทำกับลูกกับเต้ากินปีไม้อืม พุนะยกนิ้วอยู่พุนะพี่น้อง อ่าเรียบร้อย
แล้วเราบอก
นะ นี่ที่ผลงานผลงานเราเมื่อแต่พี่น้องจ้า ปลูกผักกับปลูกเก่ง แต่งตัวกับเก่งไม่มีผู้ใดทอ อืมจะได้เขามางามป่านนี้แหละยี่น้ำปลูกก็บ่ได้ป่านนี้พี่น้อง งามอยู่สุหมองสู่แก่บ่รู้ว่าแล้วมีเคล็ดลับอีหยังล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้า นะแมนเบิด ผักกาดหินอย่างเดียวเลยจ้ะพี่น้องขึ้นจะดังเลยนะ <laughs> อย่างสลบเหมือดเลยพี่น้อง อืมแค่นั้นก็สิเจ็บไปกินก็ตำบักฮุงอยู่มือนี่จ้ะพี่น้องจ้า ทั้งลูกเนี่ยมันละทั้งเลือกให้เก็บนี่ จากยอดได้ทั้ง ยายเก็บได้ปะนะยาย ยาย เก็บได้ไหมนี่ เก็บได้
โอ้ยแหนงมันจะไปเก็บ
อ๋อ
พี่อยากเก็บให้แล้วนะ
แต่ว่าแต่ว่าสวยบ่มีผู้ทอพี่น้องจ๋าแต่ว่าหูบ่ได้ยินเด้อ
จะไปเอาโยหางมันอีกแล้ว
<laughs> แต่ว่าหูบ่ได้ยินจ้าแต่ว่าหูบ่ได้ยินเป็นตะลีตนซาดเลยทั้งสวยแล้วบ่มีผู้ทอ
โอ้ยมาเว้ย
แต่ว่าหูบ่ได้ยินบ่ได้ยินจ้า แต่ว่าความสวยงามบ่มีผู้ใดเกิน
โอ้ยแมงโอ้ย
ปลูกผักงามเป็นอย่างปานย่างจ้ะพี่น้องจ้า เป็นตาสะอ่อนทุกปี ปลูกทุกปี สมัยก่อนเนี่ยมีตาปลูกซอยปีนี้ตาบ่อยู่ ปลูกอยู่ผู้เดียวไว้ทาลูกทาหลานจ้ะเพื่อนๆจ้า ปืดอยู่อืดกินฮอดยามอ่าหน้าแล้งมาแล้วก็สิปลูกของเราแล้วจ้ะเพื่อนๆ แข็งแรงบ่อึดอยู่อึดกินนะจ้ะพี่น้องจ้าผักบ่ได้ค่อยได้ซื้อกินดอก อืม ยายหนอมจะคั่นส้มซื้อกินเด้อจ้ะพี่น้องหน้ายายหนอมจะคั่นส้มซื้อกินเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแต่คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องเจอกันคลิปใหม่นะคะ ค่ะ ขอฝากผู้สนับสนุนท้ายคลิปด้วยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ามาเด้อเจ็บผักน้ำยายหนอมผักแมงลักผักอีตูบ้านเฮากระบือมีหมดจ้ะพี่น้องจ้า ใบใบอ่าขึ้นฉ่ายก็มี พืชผักสวนครัวแล้วเต็มจ้ะเพื่อนๆจ้า